อุ้มลักขณาทวงบัลลังก์แซบโนบราแต่ละช็อตร้อนฉ่าองศาทะลุจอมาเลย นักแสดงสาวอุ้มลักขณากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่หัวใจสดใส เป็นสีชมพู หลังมีหนุ่มใหญ่ใจดีอบอุ่นเข้ามาดูแลชีวิต อุ้มเคยให้สัมภาษณ์ถึงความรักครั้งใหม่ว่าแฟนหนุ่ม เป็นรุ่นพี่อายุห่างกัน 13 ปี เป็นนักธุรกิจชีวิตเต็มไปด้วยความหวานกลิ่นความรักอบอวลอยู่รอบตัว ความสวยออร่าของเธอก็พุ่งมาแบบเต็มๆ ความรักคือแรงบันดาลใจ ความรักครั้งใหม่ดูเหมือนจะจุดประกายความมั่นใจและความเซ็กซี่ของอุ้มลักขณา ล่าสุดเธอออกมาอวดหุ่นสุดเป๊ะในชุดที่บอกเลยว่าแซ่บร้อนแรง ชุดนี้ทั้งแหวกทั้งเว้าอวดหุ่นสุดเป๊ะแบบเต็มเฟรม อุ้มบอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองมากๆ เพราะเธอคือสาวที่ออกกำลังกายมาอย่างต่อเนื่อง กว่าจะปั้นหุ่นให้สวยอย่างนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เลยวินัยต้องเป๊ะจริงๆ และเธอก็ทำได้เป็นไอดอลของสาวๆอีกหลายคนเช่นกัน มุมมองของชาวเน็ต ภาพนี้ของอุ้มคอมเมนต์มาเต็มจริงๆ อาทิว่า beautiful สวยเซ็กซี่แซ่บค่ะ แม่สวยที่สุด สวยมากค่ะพี่อุ้มชอบชอบ เป็นต้น ชาวเน็ตหลายคนต่างชื่นชมความสวยและความมั่นใจของอุ้ม บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเธออาจจะกำลังต้องการเรียกร้องความสนใจจากแฟนหนุ่ม หรืออาจจะต้องการโปรโมตตัวเองผ่านภาพเซ็กซี่ สรุป อุ้มลักขณากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ชีวิตสดใส ความรักครั้งใหม่และความมั่นใจในตัวเองทำให้เธอเปล่งประกาย ภาพเซ็กซี่ของเธอสะท้อนให้เห็นถึงความสวยงามและความมั่นใจของผู้หญิง แต่ก็ยังคงมีมุมมองของชาวเน็ตที่มองว่าเธออาจจะกำลังต้องการเรียกร้องความสนใจ หรืออาจจะต้องการโปรโมตตัวเองผ่านภาพเซ็กซี่